สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งครับผมนะครับ คลิปนี้นะครับท่านผู้ชม ก็จะเดินทางไปปิกนิกนะครับ ก็คือไปเข้าค่ายพักแรมนะครับ อยู่ที่ท่าเรือคลองเตยนะครับ <laughs> เป็นยังยังว่าเข้าค่ายพักแรมมาดิ เอ้ย จะขึ้น อ่า คืนนี้แล้วก็อีกคืนพรุ่งนี้อีก นะครับ สองคืน สองคืนนะครับ ไม่รวมเมื่อคืนนี้นะครับที่วิ่งมา โอ้ย งานนอนเงินดี มีให้ดูครับ <laughs> ตอนนี้ก็ผมจับ จี พี เอส มา มาทางฝั่งนี้นะครับ มาทาง อ่า เอียงก็ ทางคลองตันนะครับ จี พี เอส ไม่ได้ดูแต่แต่ทางอย่างเดียวนะครับ ก็คือดู ดูสภาพ อ่า การจราจรนะครับ
ไม่มีสัญญาณ จี พี เอส
เออ คือว่างั้นเนาะ ของผมจะดู ดู เปิดดูสัญญาณไอ้นั่นนะครับ เปิดดู อ่า สภาพจราจรนะครับ ว่ามันนี่ติดว่าติดนะครับ ถ้าเกิด อ่า มันติดผมก็จะไปเส้นไอ้นั่นนะครับ เส้น บางนานะครับ แต่ว่า จี พี เอส บอกมานี่ นะครับ ว่ารถว่าติดว่าซั่น ดูยังไงนะครับ ก็คือ เราก็ กด กดจุดหมายนะครับ กดจุดหมายที่เราจะไปก็คือท่าเรือคลองเตย นะครับ ดูแล้วก็เราก็ อ่า ถ้ามันเป็นเส้นทางเป็นสีน้ำเงินหมดก็คือโล่งนะครับ ถ้าเป็นสีส้มก็หนาแน่นนะครับ ถ้าเป็นสีแดงก็คือติดนะครับ การจราจรนะครับ สังเกตได้นะครับผม ใน จี พี เอส นะครับ แล้วก็มันก็จะอัปเดตแบบ อ่า เส้นทางไหนที่ใกล้ๆให้เรานะครับ ถ้า แต่ก็อย่าเชื่อเยอะครับ ก็ดู แบบ อ่า ใส่วิจารณญาณไอ้ใส่ไอ้วิจารณญาณของเจ้าของเบิ่งนำนะครับ มันว่าเสีย จี พี เอส แล้วหูถอยอย่างทางแคบถอยอย่างนี้ก็สิหมุนไปมันก็บ่ได้นะครับ เราต้องดูด้วยว่ารถเออ จี พี เอส บอกมาทางนี้ก็จริงอยู่ รถกูไปได้ไหมนะครับ มันต้องดูอย่างนี้นะครับ แล้วรถล่ะ รถเราไปได้ไหมนะครับ ดูถ้าอ่า อ่านเกมไปล่วงหน้าแล้วโอ้ยหมุนเข้าไปนี่มึงแข่งแคบไปหนาได้นี่รถ ไม่ไปครับแบบนั้นเราก็ถอยใช้ทางใหม่นะครับ อย่างอย่างผมมานี่ผมก็อ่า จี พี เอส ก็บอกไปบ่รู้ว่ามันบอกถูกบ่ถูกอะเฮาก็บ่จักเนาะแต่ว่า อ่าเฮาก็คร่าวๆเส้นทางแล้วเฮาก็พอสิรู้จักเส้นทางอยู่ก็ แต่คำคำทางใน จี พี เอส แน่คำทางกับข้างนอกแน่นะครับ เบิ่งใส่กันความเป็นจริงกับ อ่าทฤษฎีนะครับ ดูดูควบคู่กันไปนะครับผม วันนี้วันเสาร์นะครับท่านผู้ชมวันเสาร์ครับ วันเสาร์ก็มีมีมีได้ลงของอยู่นะครับก็คือเอ่อ ตาเปียกนะครับตาเปียกกับพี่ยาวนะครับเบอร์สี่เบอร์ห้า นะครับ เมื่อวานบ่ได้ลงครับก็เจ้าตกค้าง มาได้ลงวันนี้อาจารย์ ของพวกผมก็คือได้ลง วันจันทร์นะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปฮอดจากขั้นละน่าจะ น่าจะฮอดใกล้เบิดแล้วมั้ง น่าจะถึงหมดแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวนี้มันก็จะจะเที่ยงแล้วนะครับห้าโมงกว่าแล้ว นะครับ ผมก็เรียนเรียนเรียนหัวมาพี่น้องจากที่พี่ใหญ่กับเก้าโมงเนาะ ก็เรียนไม่เรื่อยจอดซื้อแล้วอยู่แล้วกินมานำ นะครับ แบบเลี้ยงการเลี้ยงหยังมาความตอนนี้ก็เหลืออยู่ร้อยเหลืออยู่สามกักครับ เพิ่งจะหมดไปกักหนึ่ง นะครับ ยามเฝ้าก็ยังเหยียบนะครับ ยามบ่เฝ้าก็ยามเลี้ยงเลยก็เลี้ยงนะครับ หนึ่งปลอดภัยด้วยสองประหยัดนะครับ ไม่มากก็น้อยแม่นบ่ท่านผู้ชม นี่ครับ ดูสภาพจราจรนะครับรถก็ไม่เยอะนะครับดูโล่งๆ โล่งอยู่ครับโล่งอยู่ คนน่าจะไม่ไปเที่ยวไหนนะครับวันหยุด น่าจะอยู่ห้องอยู่บ้านตัวเอง โรคภัยมันหลายนะพี่น้องไม่เป็นไปหรอกครับ ซื้อเบียร์มากินกับเมียอยู่ห้อง กินแล้วแล้วก็ เรียนจ้ำจี้มาเขียปอแปะกันหมด <laughs> อยู่ห้อง มวนกรุ๊ปนะครับสองคนกับเมียก็มกับมวนได้ดิ ไม่ต้องอ่าเพื่อนเยอะนะครับ ยิ่งทุกวันนี้นี่แบบ คือเพื่อนเนี่ย เพื่อนนี่เยอะนะครับเพื่อนผมก็เยอะเหมือนกันนะครับแต่เพื่อน แต่เพื่อนที่แบบจะอยู่กับเรา แบบ คือคำเขาว่าเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายากเขาว่างั้นนะ เขาก็เรียกเอาครับเรียกที่จะคบคนนะครับ คบคนพาลพาลไปหาผิดครับ คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลนะครับ เราก็คบคนที่เขาประสบความสำเร็จ ผมนะ ผมจะเลือกคบคนที่แบบ อ่า ที่ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วเขา แล้วผมก็เอาเขามาเป็นตัวอย่างให้กับผม อ่า ผมต้องการที่จะเป็นแบบนี้ ผมก็เอาเอารถคันนี้มา ผมก็เลือกคบคนที่จะที่จะพาผมไป
อีกห้าร้อยเมตร ชิดขวาเพื่อวิ่งต่อบนทางพิเศษศรีรัช
อ่า เลือกแล้วก็ให้เขาเจ้าชี้แนะหนทางว่าเฮ็ดจั่งใดไปจั่งใด เราจั่งสิเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ได้นะครับ อย่างผมอยากมีรถอย่างเงี้ย อยากอยากมีรถล่อง ผมก็ อ่า สอบถามนะครับ สืบถามจากจากเสี่ยคิวเสี่ยแมนอะไรเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ชิดขวาเพื่อวิ่งต่อบนทางพิเศษศรีรัช
เพื่อนกัน นะครับ อ่ามันบอกให้ผมขี่ขวาพุ่นน่ะ ไปจั่งใดผมบ่ไปดอก ผมเคยเรียนทางนี้ครับ
ขับต่อไปบนทางพิเศษศรีรัชอีกสิบกิโลเมตร
ผมเคยไปทางนี้ครับ คุณสิริ อ่า ผมก็เลือก อ่า สอบถามเขานะครับ สอบถามว่า อันหัวหน้าไอ้ครูบาเขาเฮ็ดจั่งซี้นี่เขาสิได้บ่เขาอ่า มีเงินดาวน์เท่านี้จั่งซี้จั่งซั้นนะครับ สอบถามเขาแล้วครับ เองไหนเขาอยากได้อะ ตอนนี้ผมก็ขอเวลาแบบรวบรวมข้อมูลนะครับ อันไหนที่แบบ อ่า เป็นประโยชน์สำหรับผมนะครับ บ่เรื่องอยากได้มันอยากได้เพราะตายแล้วพี่น้อง นี่แหละผมอ่ะ อันอยากได้หยังอ่ะปึ๊บปั๊บนะครับ คันคิดปึ๊บคืออยากได้ปั๊บรถต่อย่านได้เอารถก๊าซอยู่พี่น้อง รถรถก๊าซถูกนะครับ รถก๊าซรุ่นของผมนี่แหละส่งงวดสามหมื่นหนึ่งสองหมื่นกว่าสามหมื่นนะครับ แต่ว่ารถน้ำมันเนี่ยโอ้แพงนะครับส่งงวดนี่ขั้นต่ำกว่าสี่หมื่นสี่หมื่นห้าสี่หมื่นแปดพุ่นแล้ว ของเช็คแชมป์นะครับ มือหนึ่งหกหมื่นครับ มือมือมือหนึ่งแกะกล่องนะครับหกหมื่นโอ้ถ้าถ้าถ้าราคาส่งงวดขนาดนั้นนะครับ ผมบอกเลยว่าผมต้องหางานวิ่งอย่างน้อยเดือนละแปดเที่ยวนะครับ หนักไปหนักกลับ
ไม่มีสัญญาณ จี พี เอส
หนักไปหนักกลับเนี่ย ผมต้องแปดเที่ยวนะครับ แล้วทีนี้มือใหม่เนี่ยพี่น้องเอ้ยบ่อยากเว้า ได้เดือนละห้าเที่ยวยกมือใส่หัวโลดนะครับคันเรียนเดือนละห้าเที่ยวนี่บ่ได้เด้อค่างวดอ่ะบอกไว้ก่อน อันเดือนละหกหมื่นรถใหม่นะครับ แต่ถ้าเราเอาแบบงวดสามหมื่นนะครับเรียนจากสามเที่ยวก็เป็นงวดแล้วพี่น้องนะครับ ได้ค่างวดแล้วบ่ต้องไปซีเรียสเออแต่มันเสียอย่างเดียวก็คือมัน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 บ่แม่นรถใหม่นะครับ มันเป็นรถเก่า มันเป็นรถเก่าแล้วก็อาจจะได้ขี่ไปแลนไปสอมไปอย่างนี้นะพี่น้องนะครับ แต่รถใหม่มันจะเอาอย่างเดียวนะครับระยะเวลาหนึ่งปีผมว่าบ่ได้เฮ็ดหยังเลยเปลี่ยนแต่น้ำมันเครื่องครับ ระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ย แม่นบ่ผมจะว่าวะ ระยะเวลาหนึ่งปีไม่ไม่ได้ทำอะไรยางกับบ่ได้เปลี่ยนครับ เพื่อเพื่อสองปีพุ่น เข้าปีที่สองจึงจะได้เริ่มเปลี่ยน นะครับ ผมก็ กำลังศึกษาอยู่ครับท่านผู้ชม ขอเวลาศึกษาอีกจักหลายๆปีอยู่ล่ะ <laughs> ให้เงินพร้อมกว่านี้ก่อนนะครับ ให้ผู้เฒ่าพร้อมนำก่อน นะครับ อันพ่อแม่ว่ายาเขาก็อย่าเฝ้าดอก นะครับ แต่กี้ผมว่าเสียพ่อแม่จักเที่ย นะครับ ตั้งแต่เรียนอยู่พุ่น คันมันเสียเพิ่นก็คือสิได้ดีแล้วล่ะปะเนี่ย อันนี้ก็เลยเป็น นี่แหละย้อนบ่เสียเพิ่นล่ะนะครับเที่ยวนี้ก็เลยขอเชื่อไปก่อน โล่งอยู่เด้พี่น้องตาม จี พี เอส นะครับ จี พี เอส ดูให้เป็นก็เกิดประโยชน์นะครับ ดูไม่เป็นก็หลงทางครับ <laughs> ป้าเขาโคเขาป้าไปอย่างนั้นได้เพิ่นว่า นะครับผมเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นแยกคลองตันนะครับนี่ เลี้ยวซ้ายข้างหน้านะครับไฟแดงคลองตัน นะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาคำพูดคำจาอะไรที่ไม่เหมาะสมก็ กราบขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ